ออกมาแล้วคือให้10เต็ม10ไม่ไหวแล้วขอพักนั่งขี่ม้าก่อน ทางออกอยู่ไหนก่อนแม่พอแค่หาทางออกก็เหนื่อยแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปเข้าลอนดอนกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ไปเจอกันที่ลอนดอนค่ะบ๊ายบาย
ก็ถึงแล้วนะ คือสิ่งแรกคือคนเยอะมากอะสถานที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือบักกิงแฮมใช้เวลา 13 นาทีจากสถานีรถไฟมาจนถึงบักกิงแฮมนะทุกคน โดยการเดินเราไม่ได้นั่งบัสหรืออะไรนะคะ ก็คือถึงแล้วอะใกล้มากอะคือเราต้องมาเช้าหน่อยนะ เพราะว่าเราจะมาดูเขาเปลี่ยนเวรกันนะคะ มันเริ่มประมาณ 11 โมงนะ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเท่าที่ถ่ายได้แล้วกัน คือตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงคือเริ่มเดิน 11 โมงก็คือรอไปนั่นแหละ รอไป โอเคเสร็จแล้วทุกคนโดยรวมก็ถือว่าดีแต่ว่ามันแอบนานไปหน่อยแบบเปลี่ยนนู่นนี่นั่นข้างในแบบนานมาก ก็ขอเข้าโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวออกมาใหม่ ออกมาแล้วไปกินข้าวกันไปแอบเปลี่ยนชุดมานิดหน่อยนะคะคิวยาวมากแม่ได้เข้าแล้วทุกคนเขาให้อันนี้มาด้วย เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารนะคะ อันนี้ค่ะเป็นซอสเห็ดนะทุกคน จิ้มเลยฉ่ำๆหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเดินย่อยนะคะที่ Regent Street เรียกถูกไหมนั่นแหละ ไปดูกัน ใครที่ได้นี้ก็คือแลกไอติมได้หนึ่งถ้วย มันจะเป็นไอติมวานิลาโรยด้วยช็อกโกแลต คนตอนนี้ค่ะแล้วก็มาโผล่ที่ Natural History Museum เลยนะ คือตอนอยู่บนรถบัสจะบอกว่าคนเยอะมากแล้วทุกคนคือลงสถานีนี้หมดเลย เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในด้วยว่าเป็นยังไง คือมันจะเป็นหลาย ๆ ห้องแบบ แล้วแต่ละห้องอะคือจะมีสายแบบอย่างนี้ อย่างนี้ทุกห้องเลย มุมแนะนำมาแล้วทุกคนมาเลยตรงนี้นะคะ ชั้น2หน้าต่างถ่ายไปเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราหาอะไรกินที่ Trafalgar Square นะคะ ก็คือ ถึงแล้ว อันนี้อร่อย
มันมีชีสด้วย
ฟินมาก จบแล้ว เดี๋ยวไปบิ๊กเบนดีกว่า ถึงแล้วทุกคนใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาทีจากทราฟัลการ์อ่ะ มาแล้ว recommend อีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ว่ามันคือตรงไหนก็มาตามได้เลย โอเคทุกคน move on จากหอนาฬิกาก่อน ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ Winter Wonderland จบทุกคนติดต่อหน้าต่อตา ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวมาซ่อมใหม่เราจะเอาคลิปมาให้ทุกคนให้ได้ โอเคนี้ก็จะเป็นรอบเก็บตกที่ไป Winter Wonderland นะคะ ก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะเท่าไหร่ ก็ขออนุญาตถ่ายแบบเป็นบรรยากาศ feel ๆแล้วกันไปดูกันค่ะ
โอ้โหแค่แรกก็ไม่อยากเล่นแล้ว
ถอนตัวได้ไหม
นี่อันต่อไป เดี๋ยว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 มันหมุนด้วยเหรอ แต่ก็ซื้อมาแล้วไง
ไม่ไหวแล้วขอพักมาขี่มาก่อน
ออกมาแล้วคนโคตรเยอะอะ
โอเคทุกคนซ่อมให้ตามสัญญาแล้ว ไปดูคลิปกันต่อค่ะ กลับโรงแรมกัน วันที่2นะคะ เช้ามาเดี๋ยวเราจะไป Buns from Home นะคะ ไปหาอะไรกินโอเคทุกคนคือร้านมันไม่มีที่นั่งเลยเดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ที่เราจะไปชื่อว่า Ralph's Coffee นะคือจริงๆมันก็แอบไกลอยู่นะ เพราะว่ามันนั่งบัสประมาณครึ่งชั่วโมง จากร้าน Buns from Home นะทุกคน ขอเริ่มจานนี้ก่อนนะคะ เป็นช็อกโกแลตกับถั่ว ช็อกโกแลตแน่นมาก อันนี้ก็อร่อยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราจะไป Harrods ก็นั่งบัสไปเหมือนเดิม ใช้เวลา 18 นาที มันใหญ่สะใจเกินอะทางออกอยู่ในก้อน พอแค่หาทางออกก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะไปกินปิ้งย่างไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขินทัน น้ำจิ้มเขาจะมีมาให้แค่2อันนะคะ ส่วนตัวชอบสีดำอันนี้กระเทียมเนยเนื้อนะคะฉ่ำมาก อร่อยอะ ซุปมิโซะก็อร่อย เก็บทุกหยด เดี๋ยวกินเสร็จนะคะ เราจะไปอาสาวิหารชื่อว่า
St. Paul's Cathedral.
นั่นแหละ ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาทางเข้าไปข้างในให้ แถวยาวมาก คือเป็นรอบวิหารเลย คือจะได้เข้ากี่โมง ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันเงียบมากไม่กล้าเสียงดังเลย เขาให้อันนี้มาด้วยน่าจะเป็นเนื้อร้องมั้ง โอเคออกมาแล้วคือให้10เต็ม10จะอธิบายให้ฟังว่าข้างในเป็นยังไง คือระหว่างเขาทำพิธีเนี่ยเราไม่สามารถอัดคลิปได้นะทุกคน จะมีคนนึงนะคะ เดินถือไม้กางเขน แล้วก็จะมีอีก2คนเดินตามข้างหลังเป็นสามเหลี่ยม ก็จะมีคนข้างหลังเดินเป็นขบวน แล้วก็ร้องเพลงตามสมุดเล่มนี้เลย แล้วพอเขาเดินหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บเขาก็ไปนั่งนะคะ เขาก็จะ ร้องตามเล่มเนี่ยจนจบมีประมาณ 27 หน้า คือดีอ่ะ มันดีอ่ะ มันฟิน มันขนลุก แล้วคือแบบเขาร้องเพลงสไตล์เป็นแบบว่า คือไม่รู้ว่าสไตล์ยังไง แต่ว่าร้องแบบนี้ค่ะ เคสสุดท้ายของวันละก็คือจะไปสะพาน จากเมื่อกี้นะคะ มาสะพานใช้เวลาแค่ 20 นาทีโดยเราขึ้นบัสมานะ หมดแล้วอันสุดท้ายของวัน โอเคทุกคนก็สำหรับทริปเที่ยวลอนดอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อยากให้ไปที่ไหนอีกก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวไปให้ถ้าไปได้ วันนี้นะคะก็ขอลาไปนอนก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย